อ๋อไหว้พระรอบที่หนึ่ง โอเค อ่า ลำดับที่สองครับ ไหว้ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หนึ่งสองสามโอเค อ่าไหว้เช่นกันและกัน อ่าอ้าวผ่านตบมือหน่อย ไปคนที่สองไปครับคนที่สอง
เดี๋ยวกดติดตามเดี๋ยวกดติดตามได้หนูค่ะ
เอาละ
เฮ้ยกดติดตาม
ขอแก้ว อ่ะ
คนติดตามว้าวจะว้าว
ไหว้พระไหว้พระไหว้พระ อ่า ก้มมือนี่อ่าเก่งมากอ่าลำดับที่สองครับ
นอนไหน
ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ผู้ปกครองเราโอเค อ่ะไหว้เช่นกันและกัน โอเคเก่งมากตบมือหน่อยอ่าผ่าน
กับพี่เจ
อ่ะข้อที่สาม
ผู้ที่สาม
เนี่ยอ่ะ เค้กอ่าเตรียมพร้อมหนึ่งสองสามไหว้พระครับลำดับที่หนึ่ง โอเค
สวยงาม
อ่าลำดับที่สองไหว้ผู้ใหญ่
คู่ที่ห้า
เค้กกินตัวตรงเค้ก กินตัวตรงเออเอาไว้เช่นกันและกัน
หนูตรงกับพี่แจนเดี๋ยว
เออไปเก่งมากตบมือหน่อย
เจ้าเจ้า
อ่าคู่ต่อไปครับ
เจ้าเออไม่ใช่
เดี๋ยวดิ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเข้าใจจากทางนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกันผู้ชายฝั่งนี้หญิงฝั่งนู้น เออ เหยียบมาเหยียบมา ใกล้ๆกันสิ ใกล้ๆกันสิครับ อ่าไหว้ หนูอยู่นิ่งๆนี่ <laughs> อย่าดิ้น อ่าไหว้พระครับหนึ่งสองสามเออเก่งมากอันดับที่สองครับไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ไงเออชี้จมูกครับผมอ่ะไหว้เช่นกันละกัน <laughs> เออเก่งมากเก่งมากผ่านอ่ะตบมือหน่อย อ่ะต่อไปครับโลเดี๋ยวได้กินข้าวนะ
ไหนไปไหน
อย่าเพิ่งบุ๊กเรายังไม่ฝึกเดี๋ยวใจเย็นๆกลับมาก่อน หนึ่ง อ่ะไหว้พระครับหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะ ไหว้ผู้ใหญ่
เรามาเป็นเพื่อน
หนึ่งสองสามโอเคไหว้เช่นกันละกัน อ่าหนึ่งสองสาม <laughs> โอเคผ่านตบมือหน่อย อ่ะคนต่อไปครับคนต่อไป
ใครอ่ะ
บุ๊กกับใครบุ๊กไปเลย
สวัสดีค่ะคุณครู
อย่าไปอีกบุ๊กจะถอยหน่อยถอยอีกบุ๊กถอยไปอีกถอยถอยถอย
ถอยเองถอยเองถอย
ถอยข้างหลังครับถอยข้างหลังเอออ่ะ ไหว้พระครับหนึ่งสองสาม อยู่ดีๆบุ๊กเราเป็นผู้ชาย อ่ะดีๆบุ๊ก
สวัสดีค่ะสวัสดี
บุ๊กเดี๋ยวบุ๊กเดี๋ยว อ๋อแม่โป้งอยู่ตรงไหนครับอยู่ระหว่างคิ้วเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออ บอกเขาอย่าเสียงดัง ฮะไหว้ผู้ใหญ่ นิ้วโป้งอยู่ <laughs> นิ้วโป้งอยู่ระหว่างระหว่างจมูกเฉยๆอย่าไปตามนี่อ่าหนึ่งสองสาม เออเก่งมากเก่งมากอ่ะไว้ซึ่งกันและกันครับ นั่งหากัน หนึ่งสองสามอ่า อ่าบุ๊กเอาไหมเอาบุ๊กเนี่ยเอาไหมบุ๊ก ไหว้พระ <laughs> อยู่วางคิ้วอย่างนี้อ่าหนึ่งสองสามเจ้าเขา <laughs> เอาคนต่อไปหมดยัง
มาแล้ว
หมดแล้วโอเคไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวชั่วโมง